สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันนะคะ วันนี้ด้วยเพลง หลบฝนค่ะ ไปกันเลย
เพลงหลบฝน ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กเด็กหลบฝนกันหน่อย เด็กเด็กหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดใจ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 ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กเด็กหลบฝนกันหน่อย เด็กเด็กหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดใจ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 
จบไปแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะลูกๆ บ๊ายบาย